แสงแดดยามเช้าส่องลอดลงมากลางป่าใหญ่ แต่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กับป่า ผู้คนกลับมีสีหน้ากังวล พรานสินและตันยงซึ่งเพิ่งแต่งงานกันอยู่ได้ไม่กี่เดือน กำลังนั่งดื่มกาแฟบนระเบียงบ้านหลังเล็กของพวกเขา ตันยงเอียงหน้าไปมองในป่าใหญ่หน้าบ้านพูดออกมาน้ำเสียงสั่นเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ได้ยินเสียงนั้นไหมพี่สินเหมือนเสียงคำรามของสัตว์ใหญ่แต่มันฟังดูแปลกๆนะคะ พรานสินขมวดคิ้วเงี่ยหูฟัง ใช่มันไม่ธรรมดา ราวกับว่ามีใครหรืออะไรสิงอยู่ในป่า แล้วเสียงคำรามนั้นดังชัดขึ้นลึกเข้าไปในป่าห่างจากหมู่บ้านไม่เกิน1 กิโลเมตร ชาวบ้านหลายคนเริ่มโผล่ออกมาจากบ้านมองดูด้วยอาการที่สั่นเทา ผู้ใหญ่บ้านวิ่งเข้ามาเรียกพรานสิน พรานสินช่วยด้วยเสือเมื่อคืนเสือมันออกมากัดกินลูกวัวของชาวบ้านตายนะ พรานสินลุกขึ้นทันทีร่างสูงของเขาแหนมองไปยังป่าแล้วหันมาพูดกับผู้ใหญ่ว่า ไปผู้ใหญ่พาข้าไปดูสิ เมื่อทั้งหมดมาถึงที่ลูกวัวนอนตายอยู่พรานสินสำรวจดูรอบๆบริเวณก็เห็นรอยเท้าเสือเหยียบย่ำเต็มไปหมดแต่รอยเท้าของมันช่างใหญ่โตอย่างผิดปกติไม่เหมือนกับเสือป่าทั่วไป พรานสินถึงกับพึมพำขึ้นมาเบาๆมันไม่ใช่เสือลายพาดกลอนเหมือนคราวก่อนนี่มันคือเสือสมิงสายโบราณ หญิงสาวตันหยงเข้ามาจับแขนของพรานสินไว้แน่น พี่สินเราจะทำยังไงดีคะจะรอให้มันเข้ามาในหมู่บ้านแล้วค่อยจัดการหรือ พรานสินถอนหายใจออกมาเป็นทางยาวใบหน้าส่อแววความกังวล ไม่เราจะไม่ปล่อยให้มันเข้ามาทำร้ายใครคราวนี้เราต้องออกตามรอยของมันไปและหาทางปราบมันให้สิ้นซาก ชาวบ้านยืนมองพวกเขามือประสานเป็นกำลังใจแม้จะหวาดกลัวแต่เมื่อเห็นพรานสินและตันหยงแล้วก็เริ่มมีความมั่นใจ ลมป่าพัดแรงใบไม้สั่นไหว สายหมอกลอยคลอป่าดูเหมือนจะมีชีวิตเงามืดบางอย่างแอบเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังรอเวลาที่จะโผล่ออกมา พรานสินหันไปมองตันหยงน้ำเสียงมั่นคง เตรียมตัวให้พร้อมครั้งนี้ไม่เหมือนเดิมเราอาจเจอสิ่งที่ร้ายกว่าครั้งก่อน ตันหยงพยักหน้ารับมือของหล่อนสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันพร้อมแล้ว พร้อมจะสู้กับพี่สิน พรานสินส่งรอยยิ้มบางๆให้หล่อน ก่อนที่จะก้าวไปในป่า เสียงคำรามของเสือสมิงดังใกล้เข้ามา แต่ครั้งนี้พวกเขาไม่หวาดกลัว เพราะรู้ว่าต้องสู้เพื่อชาวบ้าน และเพื่อปกป้องกันและกัน ผืนป่ากว้างใหญ่และเงียบสงัด ใต้แสงแดดยามเช้า เส้นทางแห่งการผจญภัยได้เริ่มขึ้นแล้ว พรานสินและตันหยงเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงใบไม้สั่นไหวใต้ฝ่าเท้า ราวกับป่ากำลังจับจ้องพวกเขาอยู่ทุกลมหายใจ เต็มไปด้วยความหวาดระแวง แต่หัวใจของคนทั้งสองนั้นเต้นอย่างมั่นคง เพราะครั้งนี้พวกเขามีเป้าหมายชัดเจน ตันหยงหยุดยืนชะงัก มองไปยังรอยเท้าที่ปรากฏอยู่บนพื้นดิน รอยเท้านี้ไม่เหมือนเสือป่าทั่วไปเลยนะคะ ขนาดของมันใหญ่กว่า และมีรอยเล็บลึกกว่าด้วย พรานสินก้มมองมือสัมผัสพื้นดินช้าๆ ใช่ นี่คือเสือสมิงสายเลือดโบราณ สัตว์ร้ายที่อยู่มานานหลายปี มันฉลาดและแข็งแกร่งกว่าที่เราคิด ทันใดนั้นหมอกป่าเคลื่อนตัว ร่างสูงของชายชราปรากฏออกมาหลังต้นไม้ เขาคือหลวงพ่อปัญญา พระธุดงค์ผู้มีญาณทิพย์ หลวงพ่อปัญญาก้าวมาใกล้พวกเขา มองพรานสินด้วยสายตาเคร่งขรึม เจ้าเป็นผู้ที่ป่ารอคอย เสือสมิงครั้งนี้ไม่ใช่เพียงสัตว์ป่า มันคือเจ้าป่าที่สิงอยู่มานานแล้ว มีพลังเวทเก่าแก่ และมันจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาในอาณาเขตของมันง่ายๆ พรานสินพยักหน้าหน่อยๆ พร้อมยกมือพนมไหว้ กระผมเข้าใจครับ หลวงพ่อ แล้วเราต้องหาทางปราบมันให้ได้ ก่อนที่ผู้บริสุทธิ์จะตกเป็นเหยื่อ หลวงพ่อปัญญาหยุดยืนนิ่ง สายตาสอดส่องไปรอบป่า โยมทั้งสองต้องรู้ไว้ การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกาย แต่ต้องใช้แรงใจและความเข้าใจป่า หากใจเจ้ามีความโลภหรือความกลัว มันจะสังเกตและเล่นงานเจ้าโดยไม่ปราณี หมายความว่าเราต้องพร้อมทั้งกายและใจใช่ไหมเจ้าคะ หลวงพ่อพยักหน้าช้าๆใช่ และโยมต้องรู้จักฟังเสียงของป่า ฟังการเคลื่อนไหวของลม และการสะท้อนของใบไม้ เพราะนี่คือวิถีแห่งเจ้าป่า หากโยมไม่เข้าใจป่า พวกโยมอาจตกเป็นเหยื่อก่อนจะได้ต่อสู้กับมันด้วยซ้ำ พรานสินหันไปสบตากับตันหยงอย่างห่วงใย สายลมพัดแรง ใบไม้สั่นสะท้าน เสียงคำรามของเสือสมิงดังใกล้เข้ามา ทั้งสองรู้ว่าเวลาในการตัดสินใจเหลือน้อยลงแล้ว ตันหยงกำมือแน่น ฉันพร้อมแล้ว พร้อมจะสู้กับพี่สินและพร้อมจะเรียนรู้เรื่องป่า พรานสินยิ้มบางๆดี งั้นเราจะตามรอยมันไปและค้นหาความจริงของเสือสมิงสายเลือดโบราณนี้ หมอกป่าคลอคลุมราวกับทักทายการมาของนักสู้ทั้งสอง พวกเขาเดินเข้าไปในป่าลึก เสียงคำรามของเสือสมิงเริ่มชัดเจนขึ้น ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระทึกใจ และความตื่นเต้นที่ไม่อาจปฏิเสธ แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่พบตัวของเสือร้าย แม้แต่รอยเท้าก็ขาดหายไป พรานสินและตันหยงจึงตัดสินใจกลับมาที่หมู่บ้านกันก่อน และวางแผนสำหรับการออกตามล่าเสือสมิงสายเลือดโบราณอีกครั้ง และช่วงเย็นของวันนี้ ลุลาเดินทางมาถึงหมู่บ้านพอดี เธอแต่งตัวเรียบง่าย แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความวิตกกังวล แล้วหลอนพูดบอกกับคนทั้งสองว่า ฉันฝันร้ายทุกคืนเลยค่ะ ฝันเห็นเสือสมิงตัวใหญ่ มันกำลังสิงอยู่ในหมู่บ้าน และมีศพของคนถูกกัดแทะออกมาเต็มไปหมด ตันหยงเมื่อได้ฟังอย่างนั้น จึงพูดแทรกขึ้นมาเสียงเบา แววตาเต็มไปด้วยความกังวล ฝันร้ายแบบนี้มันต้องเป็นสัญญาณอาถรรพ์จริงๆ ใช่ไหมคะ พรานสินพยักหน้าหน่อยๆ ใช่ มันเป็นการเตือน เราต้องรีบหาข้อมูลและวางแผนให้ชัดเจน เราไม่อาจปล่อยให้เสือสมิงตัวนี้เข้ามาทำร้ายชาวบ้านได้ ฉันอยากช่วยค่ะ ถ้าต้องไปต่อสู้กับมัน ฉันจะไม่ยอมอยู่เฉยๆ ลุลายกมือขึ้นพูดเสียงหนักแน่น พรานสินมองหล่อนอย่างพิจารณา ลุลา การเผชิญหน้าครั้งนี้มันอันตรายมากนะ ถ้าเจ้าต้องการจะช่วยจริงๆ ก็ต้องฝึกและเตรียมพร้อมกับทุกวิถีทาง และระหว่างที่พวกเขากำลังพูดคุยกันอยู่นั้น เสียงลมป่าพัดแรง ใบไม้สั่น ราวกับมีชีวิต และเหมือนมีสายตาแอบจ้องพวกเขาอยู่ เด็กๆและชาวบ้านบางคนเห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่หลังต้นไม้ เสียงหมาเห่าคลอเบาๆทำให้บรรยากาศเย็นจะเยือก ตันหยงกัดริมฝีปากแน่น พี่สินฉันรู้สึกว่าครั้งนี้มันต่างจากครั้งก่อนมาก มันมีพลังมากกว่าและฉลาดกว่า พรานสินมองไปยังป่าลึก ใบหน้าเคร่งขรึม ใช่ และนี่คือเหตุผลที่เราต้องมีผู้ช่วยอีกคน ทันใดนั้น เสียงกระซิบเบาๆ ดังมาจากทางทิศเหนือ เหมือนใครบางคนเรียกชื่อพวกเขา พรานสินหันไปมอง เห็นหลวงพ่อปัญญาเดินเข้ามาอย่างมั่นคง กราบนมัสการครับหลวงพ่อ ทั้งสามยกมือไหว้อย่างนอบน้อม หลวงพ่อปัญญาพยักหน้าน้อยๆก่อนพูดเสียงนิ่งเรียบ เสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดา พวกโยมไม่อาจปราบมันได้ เพียงด้วยกำลังหรือเวทมนต์ธรรมดา โยมศิลและสีกาทั้งสองต้องร่วมมือกัน ใช้ใจและพลังจิตที่บริสุทธิ์จึงสามารถปราบมันได้ ว่าแล้วหลวงพ่อปัญญาก็บอกที่ซ่อนของตำราเวทให้กับพรานศิลฟัง ก่อนที่ท่านจะเดินจากไป ตันหยงสูดลมหายใจเข้าลึกแล้วพูดเสียงหนักแน่น พี่ศิลเราต้องทำได้ค่ะ พรานศิลมองไปยังลุลาและตันหยงพูดน้ำเสียงมั่นคง ครั้งนี้เราไม่ได้สู้เพื่อปกป้องชาวบ้านเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อความสงบของผืนป่าและชีวิตของเราทุกคน เราต้องร่วมมือกัน แสงสุดท้ายของวันสาดผ่านกิ่งไม้ ราวกับประกาศถึงความลึกลับ และการผจญภัยที่รออยู่ข้างหน้า รุ่งเช้า แสงแดดสาดผ่านใบไม้สูง พรานศิลตันหยงและลุลา เตรียมอุปกรณ์พร้อมสำหรับการเดินทางเข้าไปในป่าลึก พวกเขาต้องตามรอยเสือสมิงสายเลือดโบราณที่เคลื่อนตัวไปยังดินแดนลึกลับที่สุดของผืนป่า พรานศิลกวาดสายตามองรอบๆระวังทุกฝีก้าว นี่พวกเจ้าทั้งสอง ระวังตัวกันให้ดีๆนะ เสือสมิงนี้ไม่ธรรมดา มันสามารถเรียกวิญญาณป่าและภูตผีมาขัดขวางเราได้ ลุลาก้าวตามอย่างระมัดระวัง พรานศิลพวกภูตผีปีศาจเหล่านี้เราจะรับมือยังไงคะ พรานศิลยิ้มบางๆ ก็ต้องใช้สมาธิและตะกรุดนี้จงอย่าตกใจ ถ้าเราร่วมใจกันและตั้งสมาธิให้มั่นคง ก็ไม่มีอะไรทำร้ายพวกเราได้ ว่าแล้วพวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่า เสียงใบไม้สั่นเหมือนมีเงาเคลื่อนไหวเป็นระยะ เสียงหัวเราะและเสียงกระซิบเบาๆ ดังราวกับมีใครจับจ้องพวกเขา ทันใดนั้น ท้องฟ้าที่เคยสว่างกลับมืดมิด เมื่อมีเมฆดำเข้ามาปกคลุม ไม่นานก็มีเงาดำหลายร่างปรากฏออกมาจากความมืด เป็นภูตผีปีศาจที่เสือสมิงเรียกออกมา ร่างเหล่านี้ลอยตัวขึ้นเหนือพื้น ดวงตาสีแดงเป็นประกาย และปากสั่นระริกด้วยเสียงหัวเราะที่น่ากลัว ลุลาก้าวถอยหลังมือสั่น พวกมันมาแล้ว ตันหยงจับแขนของพรานศิลไว้แน่น พี่ศิลเราจะทำยังไงดี พรานศิลตั้งสติล้วงตะกรุดออกมา มืออีกข้างจับไม้เท้า ทุกคนไม่ต้องกลัวนะ ว่าแล้วเขาก็สวดคาถาเบาๆนะโมพุทธายะปกป้องเราจากวิญญาณร้ายทั้งปวง พลันแสงสีทองเจิดจ้าพุ่งออกมาจากตะกรุดทำให้ภูตผีหยุดการเคลื่อนไหวชั่วคราว บางตัวส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนแต่ไม่กล้าเข้ามาใกล้ ตันหยงและลุลาท่องตามพรานศิลป์ นะโมพุทธายะ ร่างของทั้งสองเริ่มเปล่งแสงสีอ่อนๆแผ่ออกไปรอบๆบริเวณราวกับพลังจิตกำลังสร้างเกราะป้องกัน พรานศิลป์ยื่นมือไปจับมือทั้งสองสาวไว้แน่นรวมใจไว้อย่าปล่อยให้ความกลัวเข้ามาครอบงำ ภูตผีปีศาจพยายามโจมตีเข้ามาอีกครั้งแต่แสงสีทองจากตะกรุดและพลังใจของพวกเขาไล่พวกมันถอยกลับไปเสียงหัวเราะค่อยๆเงียบลงและป่าเริ่มกลับมาสงบอีกครั้ง ลุลาก้มตัวหอบหายใจแรง เราทำได้มันถอยไปแล้วค่ะ พรานศิลป์มองลึกเข้าไปในป่าแล้วพึมพำเบาๆแต่มันยังไม่จบ ตันหยงกัดริมฝีปากแน่น พวกเราพร้อมลุยค่ะ เมฆดำเริ่มสลายราวกับป่าได้สังเกตความตั้งใจของพวกเขาแสงแดดยามเย็นลอดผ่านใบไม้ ราวกับเป็นสัญญาณการผจญภัยครั้งใหม่ ป่าลึกเงียบสงัด พรานศิลป์ตันหยงและลุลาเดินผ่านลำธารเล็กๆทุกย่างก้าวของพวกเขาเต็มไปด้วยความระมัดระวังเพราะเสือสมิงสายเลือดโบราณยังคงซ่อนอยู่ในเงามืดและทันใดนั้นเสียงคำรามก้องกลางป่าเสือสมิงโผล่ออกมาจากหลังพุ่มไม้พุ่งเข้าโจมตีพรานศิลป์ทันที พรานศิลป์ยกปืนขึ้นกันเอาไว้พร้อมร้องตะโกนลั่นตันหยงลุลาระวังตัว เสือสมิงกระโจนใส่ร่างของเขาจนพรานศิลป์ล้มลงกับพื้นถูกกรงเล็บกรีดเฉียวเลือดซึมออกมาตามบาดแผลแต่เขายังคงตั้งสติมือพยายามควานหาปืนที่ตกหล่นแล้วยกขึ้นมาประทับไหล่ลั่นไกทันที เสียงดังปัง ลูกกระสุนพุ่งไปปะทะเจ้าเสือร้าย แต่มันกลับเพียงถอยหลังไป 2-3 ก้าวแล้วร้องคำรามขึ้นมาอย่างโกรธเกรี้ยว เพราะลูกกระสุนไม่อาจทำอะไรมันได้ ตันยงร้องตะโกนเสียงสั่น พี่ศิลป์เราจะช่วยพี่เอง ลุลาก็เข้ามาช่วยว่าแล้วหญิงสาวทั้งสองร่วมกันสวดพระเวทจนเกิดเป็นแสงสีทองอ่อนๆเข้าไปปกคลุมเจ้าเสือร้ายมันคำรามขึ้นมาอีกครั้งก่อนที่มันจะกระโจนหายเข้าไปในราวป่า แต่ถึงอย่างไรพลังเวทที่พวกเขามียังไม่เพียงพอที่จะปราบเสือสมิงโบราณนี้ได้ พรานสินถอนหายใจออกมาเล็กน้อย ครั้งนี้มันแค่มาหยั่งเชิงพวกเราเท่านั้น เราต้องรีบหาตำราเวทให้เจอมีเพียงมันเท่านั้นที่สามารถควบคุมพลังมันได้ ว่าแล้วพรานสินพาทั้งสองสาวเดินลึกเข้าไปในป่า ตามรอยสัญลักษณ์ที่หลวงพ่อปัญญาเคยบอกเอาไว้มีต้นไม้สูงเรียงรายเป็นทางเดินลมป่าเย็นเฉียบเสียงสัตว์ประหลาดบางอย่างพลางอยู่ในเงามืด ตันยงถามเสียงสั่น ตำราเวทมันอยู่ที่ไหนหรือคะ พรานสินมองไปยังต้นไม้ใหญ่ก่อนพูดตอบ เราต้องไปที่ต้นราชาป่าตำราเก็บซ่อนอยู่ใต้โคนของมันแต่เส้นทางเต็มไปด้วยกับดักและภูตผีปีศาจเราต้องมั่นคงและมีสมาธิเท่านั้นทั้งสองสาวพยักหน้าอย่างเข้าใจ พวกเขาเดินต่อไปด้วยความระแวดระวัง เสียงคำรามและเสียงหัวเราะยังคงลอยคลอมาเบาๆแต่ทั้งสามรวบรวมพลังใจมือของตันหยงและลุลากำตะกรุดของพรานสิน ในที่สุดพวกเขาเห็นต้นราชาป่าสูงใหญ่แสงอาทิตย์ลอดผ่านกิ่งไม้ทำให้โคนต้นเรืองแสงอ่อนๆพรานสินเดินไปยังโคนต้นพูดออกมาอย่างตื่นเต้น ที่นี่แหละที่นี่คือที่เก็บตำราเตรียมให้พร้อมเพราะหลังจากนี้เราจะต้องใช้มันสู้กับเสือสมิงครั้งใหญ่ ตันหยงและลุลามองตำราสายตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความกลัวปนกันพวกเขารู้ว่าครั้งนี้การต่อสู้ไม่ใช่เพียงเพื่อปกป้องหมู่บ้านแต่เป็นการเผชิญหน้ากับพลังลึกลับแห่งป่าโดยตรง ป่าเงียบสงัดแต่ในความเงียบนั้นแววเสียงคำรามของเสือสมิงดังก้องมาไกลๆราวกับประกาศถึงความท้าทายครั้งใหม่ แสงแดดยามเช้าลอดผ่านกิ่งไม้สูงพรานสินวางตำราเวทลงบนแท่นหินราบพื้นที่รอบๆมีลมเย็นพัดผ่านใบไม้สั่นสะเทือนราวกับป่าเตรียมต้อนรับพลังใหม่ พรานสินหันไปมองตันหยงและลุลาก่อนกล่าวขึ้นมาเบาๆนี่คือตำราเวทแต่ก่อนอื่นเจ้าทั้งสองต้องฝึกคาถาในใจให้บริสุทธิ์สมาธิต้องมั่นคงจึงเรียกพลังได้ ตันยงพนมมือขึ้น ฉันพร้อมฝึกแล้วค่ะจะฝึกทุกวิถีทางเพื่อปกป้องหมู่บ้านและทุกคน ลูลาก็พยักหน้าหน่อยๆฉันก็เช่นกันค่ะจะตั้งใจเต็มที่ ว่าแล้วพรานสินก็เริ่มสอนท่าทางและเสียงของเขามั่นคง จงรวบรวมสมาธิและลมหายใจเข้าออกให้จิตสงบ ทั้งสองสาวปฏิบัติตามอย่างว่าง่าย แสงสีทองอ่อนๆเริ่มเปล่งออกมาจากกายของพวกเขา ลมป่าพัดแรงขึ้น ใบไม้สั่นราวกับสนับสนุนพลังใจของพวกหล่อน แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเย็นเยือกดังขึ้นมาจากความมืดของป่า เงาของภูตผีปีศาจปรากฏขึ้นเป็นจำนวนมาก พวกมันพยายามเข้ามาขัดขวางการฝึก พี่ศิลป์พวกมันต้องการทำร้ายเรา ตันหยงเอ่ย พรานศิลป์พยักหน้ารับ อย่ากลัว จิตใจต้องแน่วแน่ รวมใจและเรียกพลังออกมา ทั้งสองสาวหายใจเข้าลึก ปล่อยลมหายใจออก พร้อมกับท่องคาถา พลังสีทองจากร่างของพวกหล่อนแผ่ออกมาอย่างแรง ทำให้ภูตผีปีศาจถอยห่าง กรีดร้องโหยหวนแล้วสลายไปทีละตน ลุลาก้มหายใจหอบแรง เราทำได้ พลังมันออกมาแล้ว พรานศิลป์มองพวกหล่อนด้วยความภาคภูมิใจ ใช่ เจ้าทั้งสองทำได้แล้ว แต่ครั้งต่อไปเราต้องฝึกควบคุมร่างกายและพลังให้สมบูรณ์ เพื่อรับมือกับเสือสมิงสายเลือดโบราณ เสียงลมป่าเงียบสงัด แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่ พวกเขารู้ดีว่าการฝึกคาถานี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นการเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่กำลังจะใกล้เข้ามา ตันหยงและลูลากุมมือพรานสินแน่น เราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าเสือสมิงจะร้ายกาจเพียงใด พรานสินพยักหน้า ดี เมื่อใจแน่วแน่ พลังที่แท้จริงก็จะปรากฏ ป่าเงียบสงัด แต่ความรู้สึกตื่นตัวและแรงสัญชาตญาณบอกว่า การทดสอบครั้งต่อไปจะยิ่งใหญ่และอันตรายกว่า พรานศิลป์ตันหยงและลุลาเดินเข้าไปส่วนลึกของป่า เสียงใบไม้สั่นและเสียงนกร้องครอเบาๆ แต่หัวใจของทุกคนเต้นแรง เพราะรู้ว่าเสือสมิงอยู่ใกล้แล้ว และทันใดนั้น เสียงคำรามก็ดังก้องกังวานทั่วทั้งผืนป่า ทำให้ต้นไม้สั่นไหว เสือลายพาดกลอนสองตัวปรากฏตัวออกมาจากเงามืด ตัวใหญ่และมีกล้ามเนื้อแข็งแรง ดวงตาเจิดจ้าเหมือนแสงไฟ เสียงคำรามทำให้ใบไม้รอบตัวสั่นสะเทือน ตันหยงจับมือพรานสินแน่น พี่สินมันมาแล้วค่ะ พรานสินยืนมัน มือกำไม้เท้าและตะกรุดแน่น ใจเย็น อย่าลืมพลังที่ฝึกมา จงรวมใจและใช้เวท แล้วเสือสมิงตัวแรกก็กระโจนใส่พวกเขา พรานสินและตันหยงเรียกพลังจากร่างของตนเอง จนแสงสีทองแผ่ซ่านออกมา ลมป่าพัดแรงทำให้เสือสมิงต้องถอยห่าง เสือสมิงตัวที่สองก้าวเข้ามา พุ่งเข้าใส่ลุลา แต่ลุลาก็ท่องคาถาจนเกิดเป็นลำแสง ผลักมันออกไปด้วยพลังแสงสีอ่อน เสือร้ายกระเด็นไปตามแรงคาถา ตันหยงมองพรานสินอย่างมั่นใจ เราสามารถทำได้ใช่ไหมคะ พรานสินมองพวกหล่อนด้วยสายตาแน่วแน่ ใช่ รวมใจไว้ พลังใจของพวกเราแข็งแกร่งที่สุด แล้วทั้งสามคนก็ประสานพลัง ลมหายใจและจิตใจรวมเป็นหนึ่ง แสงสีทองสว่างจ้าออกมาจากร่างของตันหยงและลุลา พร้อมกับตะกรุดของพรานสินพลังนี้ทำให้เสือสมิงทั้งสองตัวรู้สึกเจ็บปวดและหยุดชะงัก พลังจิตของทั้งสามคนรวมกันทำให้เสือสมิงค่อยๆถอยห่าง ลมป่าพัดแรงจนใบไม้ร่วงเป็นทาง เสือสมิงทั้งสองตัวกระเด็นไปไกล ร้องคำรามอย่างเจ็บปวด เมื่อโดนเข้ากับลำแสงนั้น พวกมันทั้งสองนอนไปดิ้นทุรนทุราย และในที่สุดก็ตายไปร่างแข็งทื่อ ลุลาก้มตัวหอบหายใจ มันตายแล้วจริงๆใช่ไหมคะ พรานสินยิ้มอ่อนๆ ใช่ พวกเราเอาชนะมันได้แล้ว พลังใจและคาถาที่ฝึกมาช่วยเราได้ ตันหยงยิ้มและกอดพรานสินแน่น ป่าเงียบสงัดอีกครั้ง แสงแดดลอดผ่านใบไม้ สายลมพัดเย็น พวกเขารู้สึกถึงความสงบและพลังแห่งธรรมชาติที่กลับคืนมา พรานสินมองทั้งสองสาวด้วยรอยยิ้ม คราวนี้พวกเราสามารถกลับหมู่บ้านอย่างปลอดภัยได้แล้ว ลุลาและตันหยงมองไปรอบๆผืนป่า ด้วยสายตาผ่อนคลาย ความกลัวหายไป เหลือเพียงความภาคภูมิใจ และความสุขที่ได้ช่วยปกป้องหมู่บ้าน เมื่อพวกเขากลับถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านออกมาต้อนรับด้วยความดีใจ มีการจัดพิธีเล็กๆ เพื่อขอบคุณพรานสินและสองสาว วันนี้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างสงบสุขได้อีกครั้ง เพราะความกล้าหาญของพวกเจ้า ผู้ใหญ่บ้านกล่าว ตันหยงหันมามองพรานสินด้วยรอยยิ้ม พรานสินมองหล่นด้วยความอบอุ่น เราจะอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะเจออะไรในอนาคต ลุลาก็แอบยิ้มตาม ผืนป่ากลับมาสงบอีกครั้ง แต่ผู้กล้าทั้งสามได้สร้างตำนานและบทเรียนแห่งความกล้าหาญ ความรัก และพลังใจให้กับชาวบ้านและผืนป่า แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย ขอบคุณครับ